สวัสดีครับวันนี้ช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมา ทำไข่เจียวนะครับกรอบฟูโดยไม่ต้องพึ่งผงฟูนะครับครับ ผงกรอบนะครับมาลุยกันเลย นะครับ นี่ นะครับ ใส่ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ นี่ครับ ผงนัวใส่ไปนะครับน้ำตาลใส่ไปหน่อยนะครับ น้ำมันหอยนะครับใส่ไป นิดเดียวนะครับ น้ำปลาใส่ไป ปรุงรสตามที่เราชอบนะครับ ผมก็จะใส่ กระเทียมนะครับใส่ไปเลย หลังจากนั้นเราก็ตีไข่นะครับ โอเคเมื่อไข่เข้ากันแล้วตั้งกระทะครับตั้งกระทะนะครับท่านผู้ชมเราก็จะไม่ติดแก๊สนะครับยังไม่ติดไฟก่อนหลังจากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำมันนะครับใส่น้ำมันไป นะครับเติมน้ำมันไปเลยนะครับ ครับ พอเติมน้ำมันเสร็จนะครับท่านผู้ชม นะครับเราก็ ใส่ไข่ที่เราตีไว้นะครับนี่ครับ เทลงไปนะครับ นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ไข่ไปแล้วเราก็ติดแก๊สนะครับนี่ ติดแก๊สเลย นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ติดแก๊ส นะครับไข่เขาก็จะเริ่มฟู นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็น ก็แบบนี้ก็คือเขาจะไม่อมน้ำมันนะครับคือตอนแรกที่เขาเซตตัว คือน้ำมันนะครับเขาจะเข้าไปในตัวไข่หมดแล้วนะครับแต่ทีนี้ก็จะเริ่มความร้อนก็จะผลัก ออกมานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เรามาดูนะครับ เราก็ดูนะครับ เราก็กลับไข่นะครับ นี่เห็นไหม สังเกตไหมครับไข่จะเริ่มฟู นะครับ แล้วไม่อมน้ำมันด้วยครับ นี่ครับง่ายๆเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นะครับดู ไข่ฟูนะครับแล้วกรอบด้วยนะครับท่านผู้ชมดู เราก็ปิดแก๊สได้เลย นี่ครับ นี่ ใช่ไหม ไม่อมน้ำมันเลยนะครับแล้วกรอบด้วยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ แล้วเราก็ นะครับเราก็โรยเลย ต้นหอมผักชีนะครับ มันสดๆนะครับ นี่นะครับ โรยต้นหอมผักชีไป ขาดไม่ได้นะครับนี่พริกไทยป่น ใส่ลงไปนะครับตามที่ชอบ นะครับเสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ